สวัสดีครับนี่คือเตียง
เตียงเด็กครับ
เด็กหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่ตัวเล็กๆก็ได้นะครับราวข้างของเขามีคุณสมบัติพิเศษก็คือมันน่ารักมากเลยนะครับเป็นเตียงเลยแบบบางทีคนป่วยเนาะตัวเล็กใช่ไหมครับก็สามารถนอนเตียงนี้เรามีฟูกให้ไหมตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับเพื่อว่าเราเป็นตัวโชว์เนาะแล้วเราเอามาจากที่ศูนย์ใหญ่เราก็เลยเอามาลดสต็อกสิ้นปีนะครับคุณลูกค้าก็ดูสภาพนะครับสภาพนี้โอเคมากเลยอันนี้มันจะกระดกหัวได้นะครับหัวท้ายมันก็ลายน่ารักมากเลยนะครับมิกกี้เมาส์นี่ เราจะเคาะราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับคุณป๋อง เราขายอยู่ที่25,000นะครับตัวโชว์อยู่ตัวใหม่เลยนะอยู่ที่ร้านแต่อันนี้เราโละไปเลยมันเยอะจัดเราก็เลยปล่อยๆไปเลยนะครับคุณลูกค้าที่สนใจก็สามารถทักแชทหาเราได้เราขายอยู่ที่เท่าไหร่นะ
12,900
12,900 บาทนะครับมีตัวเดียวนะครับที่เรามาโละนะครับลูกค้าทักแชทหาเราได้เลยเดี๋ยวเราจะปักลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างของ YouTube หรือจะมี QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube นะครับคุณลูกค้าก็ทักไปเลยต้องการขอสเปคอะไรเพิ่มเติมก็ทักหาเราได้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับยังไงกันบ้างครับหากลูกค้าสนใจสินค้าของเรารบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับแอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ 30 คนเลยนะครับตอบไวมากเลยหรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักหาแอดมินได้เลยนะครับหรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-6581187 หรือ 089-4799822 นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับสนใจมาดูสินค้าได้เลยอย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน 3 ชั่วโมงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ